สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกับผมคือเก่าเนาะเขียวคอนเดิมครับ พาพี่น้องมาเล่นอยู่ข้างๆหมู่บ้านพฤกษา พฤกษา13ครับนี่พฤกษา13วันนี้ผมเอามงคลสยามครับนกเลี้ยวตันผมเอาออกมา ต่อเบิ่ง นกป่าเสียงไงครับได้ยินบ่ นี่เสียงนกผม นี่เสียงนกผมครับเลี้ยวตัน นี่เสียงนกผมนะครับเนี่ย กำลังขันอยู่หัน นกป่ายึด นี่ครับได้ยินว่าเสียงนกป่า เสียงนกป่ากุกเดียวครับคุณ อยู่พุ่นละ คุณ เสียงดีเสียงใหญ่ๆเป็นหนึ่งนกป่า นี่บ่ นี่ครับเสียงนกป่า กูกูกูอยู่ นกผมไม่ทันเฮียกอยู่ครับมงคลสยามท่านเฮียกอยู่ เรียกกันแล้ว เสียงนกป่าเรียกแล้วครับนกป่าจูฮุกูจูฮุกูแล้ว นกป่าโยน เสียงดีอยู่เด้ พี่น้องจังเถอะฟังเด้อว่า มันสิเข้ามาร่วมกันบ่ มันเป็นริวเฟื่องครับริวแกม ริวไปสามค่ำสี่ค่ำแล้วก็มากุก เรียกแล้วจุกกุกกูแล้วนกป่า อยู่ทางพุ่นสองตัว อยู่ ฟากป่านี่ออกไปเห็นหลังคาแดงๆอยู่นี่ หมู่บ้านมันตนาเลยครับเนี่ย เรียกแล้วเรียกแล้วนกป่าเรียกแล้ว แดดพ่วงออกครับพี่น้องแต่เช้ามานี่แดดพ่วงแต่ออก อ. จารย์พลเรามาจากพุทธมณฑลสายห้ามื้อนี้ร้อยเซิงอ่ะ อ. จารย์พลร้อยเซิงแล้ว ได้ไปสองตัวเหรอ โอ้ ไม่เหยียบซ่านดังผมเลยไหม อ. จารย์พลไหมแน่นอนเลยป่ะ นี่ขอน้ำกันว่าหันกินข้าวอยู่ท้ายรถน้ำกันครับ กินข้าวอยู่ท้ายรถน้ำกัน <laughs> อ. จารย์พลไปใส่ทั้งพุ่นได้ตัวหนึ่งใส่ทั้งพี่ได้ตัวหนึ่งผมอยู่กลางผมพระท่านได้ นกตัวเดียวแล้วได้สองตัวเด้นกต่อตัวเดียวเขาตัวเดียวกันนะครับ อ. จารย์พลเอานกต่อมาสองตัว ตัวเดียวได้สองแต้มครับเพชรชุมแพเพิ่นนั่นน่ะ เฮียกแล้วนกป้าเฮียกครับนกผมบ่ทันเฮียก มงคลสยามบ่ทันเฮียกครับพี่น้อง ตัวเจ้าทินเฮียกแล้วจึงฮกกูจึงฮกกูอยู่ มื้อนี้ได้พะเนียดมาบ่ถือใจครับนี่พะเนียดกับหางมามันบ่เหมาะกับต่อปลาครับมันเป็น ตกผมเอิ้นแล้วตกกูแล้ว พะเนียดมัน เป็นพะเนียดใส่ไฟนะ มันเลยใส่ต้นไม้ยาก มันเป็นพะเนียดที่ต่อสายไฟนะครับกระหัง นั่นแหละ คือไงบ่นะมัน ก็เป็นสีจังสี พุ่นดิว มีเสียงน้อยอยู่พุ่นครับ โอ้นี่นกป่า นี่นะครับเสียงนกป่าได้ยินไหมพี่น้อง กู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 เป็น พุ่นนะ ตัวเสียงน้อยอยู่ทางซ้ายมือ กุกเดียว นกป่าเหียกแล้วนกผมก็เหียกครับ เอ้าตีกันแล้วนกป่าจูกูจูกูแล้ว มงคลสยามมือเราด้วยลูกเด้อ อาจจะเข้ามาใกล้แล้วนะครับ เอินจันเขาจันเขาแล้วมงคลสยาม เดี๋ยวจังติดตามไปเรื่อยๆนะครับลุ้นๆกันไปน้ำกันได้ครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้ผมขอไว้สักนิดก่อนครับสวัสดีครับผม